โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ก็ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Wild Bounty Showdown นะทุกคนว่าการดวลค่าหัวสุดวายนะ ก็ไม่รู้ทำไมถึงแปลมาเป็นชื่อนี้เหมือนกันนะทุกคนชื่อภาษาไทย ลุยไปเลยดีกว่า มา วันนี้ม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่ 610 บาทนะทุกคนก็จะมา bet 5 บาท auto ไปเลยนะทุกคน กดเทอร์โบด้วย ก็เกมนี้ม้าม่วงเอาจริงชอบส่วนตัวละกันนะทุกคน คือมันไม่ต้องมีอะไรไง ขอแค่ไหลก็พอนะทุกคนเข้าใจง่ายๆนะ ไหลไปไหลไปแค่นั้นยังไงก็แตกนะทุกคน แล้วก็ด้วยความที่มันคูณทบไปเรื่อยๆทุกคนแบบ1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8นะ คือถ้าได้ไหลเนี่ยคือโหดจัดๆนะทุกคน แต่ว่ายังไม่เคยแตะคูณ500เลยนะทุกคนคูณ500คูณ1,000อ่ะโอ้ใครเคยแตะนี้ก็มาบอกกันหน่อยละกันนะ คือเอาง่ายๆนะทุกคนไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็แตกเป็นหมื่นได้แล้วนะ ใครที่ถึงขนาดนั้นนี่คือ น่าจะแตกแบบกำไรมหาศาลนะ ใช่ไหม มีเพื่อนคนไหนเคยแตกไหมแบบคูณไหลไปถึงขนาดนั้นน่ะ คือมันน่าจะโหดจัดๆนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยถึงไง ก็เผื่อใครเคยถึงอะไรอย่างนี้ก็ลองมาบอกกันได้นะ อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงนะ ม้าม่วงก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับม้าม่วงเหมือนกันนะทุกคนอะไรแบบนั้นนะน่าจะดีมากเลย คือแบบว่าปิดซอยปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลยแล้วกันนะทุกคนถ้ามันมาขนาดนั้นนะตังได้เยอะไม่เยอะไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าดีใจไง ฉลองเลยอะไรอย่างนี้ มาดูกันก่อนดีกว่ามา วันนี้จะได้คูณเต็มที่เท่าไหร่นะทุกคน ไปโอ้โหไอ้หมวก600ทุน600เราจะเป็นไปได้ถึงขนาดไหนนะ มันจะปั่นไปได้ถึงขั้นไหน วันนี้มาดูกันดีกว่าทุกคนนะ อุ้ย โอ้โหวายอย่างเยอะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ใช้เลยนะทุกคน โอ้ น่าเสียดายนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็มันไม่ตรงรายจ่ายแค่นั้นแหละ เฮ้ยว่าวอะไรขนาดนั้นนะ มันว่าวเกินไปหรือเปล่า จ่ายหน่อยก็ได้ส่งไหมมานี่ มาดิ ลุ้นเลยเข้าเลยได้ไหม โอเคจ่ายต่อ สวยงาม ไปคูณ8หมวกจ่ายต่อนะทุกคนไปสวยเข้า free game เถอะ ได้ปะ โอ้ปืนจ่ายต่อสวย เข้า free game ไปแล้วมั้งเพื่อน โอเคไม่มีอะไรละแต่ไม่เป็นไร big win นะทุกคน กลับมาที่600เหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โหลุ้น free game พร้อมกับจ่ายไปด้วยแบบนี้นี่คือว่าดีมากนะทุกคนแต่ว่า ถ้าจะให้ดีสุดๆก็คือต้องเข้า free game ไปด้วยเลยนะทุกคนนะ เอจ่ายต่อสวยงามเจมาไหมไม่มีนะ ชอบจริงๆนะทุกคนเกมนี้ตอนมันไหลเนี่ยมันแบบ ทั้งไหลแล้วก็คูณก็ทบกันไปเรื่อยๆนะคือชอบอะ บอกไม่ถูกจริงๆ ถ้าถามกันว่าเนี่ยชอบเกมไหนในเกมแบบ PG บ้างก็คงนี่แหละติดหนึ่งในเกมที่ชอบแน่นอนนะทุกคน อุ้ยเข้าเลยไม่ต้องลุ้นสวยดิแบบนี้มา free game ครั้งแรกของเรานะทุกคนทุน600 bet 5 บาท เข้า free game เลย แล้วก็ทุนนี้ไม่ได้ลดไปไหนด้วยนะทุกคน แต่ว่าเข้าเลยแค่นั้นเองจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่งรอดูแล้วกันมา เริ่มต้นที่คูณ8ไม่ได้จ่ายเลยได้แค่จ่ายแค่คูณ8นี่แหละ เฮ้ย เอ็งก็ว่าวเกินไปพี่ชายใจเย็น ไหลหน่อยเว้ย มาไหมสวย วู้ฮู้ <laughs> แจ่มแมวจัดๆนะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา 2,000 แล้วนะตอนนี้นะทุกคนนะ เฮ้ย ได้เรื่องจัดๆจังหวะนี้ ก็ใครเพื่อนๆคนไหนนะอุ้ยไหนดูดิได้1,300ฟรีเกมรอบนี้นะ เพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเคยเข้ามาดูหมาม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันก่อนดีกว่าไป bet 10 บาทนะ ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาม่วงนะ ก็คนอื่นเขาจะได้เห็นมาม่วงเห็นคลิปมาม่วงใน YouTube นะทุกคนนะ เราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะถ้าใครชอบก็ฝาก เพื่อนๆด้วยกันละกันนะคนละ1ไลค์ก็ยังดีนะ ไม่ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูทุนเท่าไหร่ปั่นเบ็ดเท่าไหร่เนี่ยก็ บอกกันมาได้เลยนะแล้วก็ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้นะทุกคนก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะเพื่อนๆ600ขึ้นมา 2,000 เรายังไม่หยุดไงไปกันต่อแล้วกันขอเบ็ด10 บาทเข้า free game อีกสักหน่อยแล้วกันนะ ฮะ ได้ปะ เข้า free game ใน bet 10 บาทเนี่ยแล้วก็แจกแบบตุ้มตามตุ้มตามอ่ะ แบบเมื่อกี้เลยอ่ะได้ไหม เมื่อกี้คือไหลมันมากนะทุกคนแต่ว่าติดโม้ไปหน่อยลืมดูเลยนะว่ามันไหลไปถึงคูณอะไรนะ ว้าวสะบัดเลยนะทุกคนตอนนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันเป็นช่วงอะไรเนี่ยช่วงว่าวเหรอ เอาคืนเหลืออะไร กำไรที่ให้มาจะเอาไปคืนไปหมดแล้วนะ เพิ่มเบ็ดปุ๊บดูดปั๊บนะทุกคน มันว่าแปลกๆว่ะ เอาไงกันดี ไม่เป็นไรยึดมั่นนะทุกคนนะ เข้าฟรีเกมได้ไหม ขอให้เข้าให้หน่อยได้ไหมเพื่อน มา โอ้ย เน้นว่าวไม่เน้นจ่ายเลยนะเนี่ยจังหวะนี้เนี่ย หมวกมาช่องแรกโอ้โห มั่วไปหมดนะทุกคนเมื่อกี้นี้ ซื้อฟรีเกมแม่งเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไม่เข้าก็เอาไปเลยแล้วกันนะ ได้ไหมล่ะ ถ้ามันไม่เข้าเราก็จัดมันเองเลยแล้วกันนะทุกคน เอมาสวย ยังไง อีก7หมุนอะ มันดูว่าแปลกๆไง ว่าวไม่ไหวนะทุกคนนะเฮ้ย อุ้ยมา เอต่อคิวต่อคิวต่อได้ไหม ไม่มาแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคน ขึ้นมาแล้ว750ก็คือไม่ขาดทุนละจังหวะนี้ หาที่เหลือคือกำไรนะทุกคนเคจ่ายต่อสวยอยู่ ไม่มาแล้วอีก2หมุนสุดท้ายทุกคน มาดูสิ ต้องให้เราซื้อเหรอ หมวกจ่ายต่อเอจ่ายต่อสวยงาม ยังไงไป คิวสวย อุ้ยปืนนิดหน่อย โอ้โหคูณ256นะทุกคน หวานเจี๊ยบ ขึ้นมา 3,000 เฮ้ย เอาไงดีดูเฮ้ยฟรีเลยฟรีไหมล่ะ จริงๆเราก็เลิกกันได้แล้วนะทุกคนนะจังหวะนี้ ขึ้นมาตั้ง 3,000 นะทุกคนก็ เอาไงดีอะ ลองเล่นอีกสักหน่อยละกันนะ ดีไหม เนี่ย300นะทุกคน เผื่อมันจะฟุกเข้าอีกนะ มา วันนี้แหละวันของเราทุกคน ขึ้นมา400สวยงาม ไป ก็ยังไงก็ให้มันอยู่ใน 3,000 นะทุกคนนะ ถ้ามันส่งแบบขึ้นต่อไม่ได้ก็พอนะทุกคนเราจะเอา 3,000 นั้นไว้นะเราจะไม่ไปต่อแน่นอนนะ แต่ว่า จริงๆแล้วก็อยากให้มันเข้าฟรีเกมเนี่ยตอนเนี้ย เป็นไปได้ไหม เข้าฟรีเกม ภายใน300ที่เหลืออยู่นะทุกคน ไป มีหน่วงนะมีหน่วงนะ มีหน่วงนี้แปลกๆแล้วจะเข้าไหมทุกคน โอ้โห เบ็ด30แม่งเลยนะ มา หมุนเองไป ว้าว ว้าวว้าว เฮ้ย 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 โอ้โห ไวแบบใจหายจัดๆนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนก็เราพกมา610 บาทนะ ได้ไป 3,000 ก็ยังไงก็ถือว่ากำไรอยู่ดีนะทุกคนนะไม่มีอะไรน่าเสียดายนะ ก็จัดกันให้ดูนะทุกคนก็ Wild Bounty Showdown นะของ Cowboy PG แล้วกันนะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้มะม่วงก็คงพอแค่นี้แล้วเพื่อนๆก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย